หากวันนี้คุณมีอายุ สี่สิบ ปี หรือ สี่สิบ ปีขึ้นไป มันคือช่วงครึ่งหนึ่งของชีวิตที่คุณควรพักครึ่งเพื่อทบทวนว่าเราต้องการไปที่ไหนจริงๆ หากคุณยังมีภาระหนัก คุณก็ต้องรู้ว่าอะไรที่ทำให้คุณติดอยู่กับมัน ครึ่งหนึ่งของชีวิตแล้ว คุณต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าสิ่งที่ทำให้คุณเป็นทุกข์คืออะไร นั่นคือสิ่งที่พระท่านบอกว่าทุกข์ของคุณคืออะไร แล้วคุณต้องศึกษาต่อว่าปัญหาของคุณมาจากอะไร ลองเอากระดาษปากกามาเตรียมไว้ แล้วลองเขียนหาทางออกจากปัญหานั้น ค่อยๆคิด ค่อยๆเขียน ใช้สมาธิ เดี๋ยวเราก็จะคิดออกเอง ผ่านมาครึ่งทางของชีวิต คุณจะต้องรู้ว่าการก้าวข้าม การผ่านพ้นพงหนาม มันต้องลงมือทำอย่างมีวินัย การมุ่งสู่ความสำเร็จเป็นเรื่องของความเชื่อ คุณเชื่อว่าคุณทำได้ หรือทำไม่ได้ ก็ถูกทางนั้น แต่ครึ่งทางแล้ว คุณต้องเปลี่ยนความสำเร็จของคุณให้เป็นความสำคัญ การนี้ไม่ใช่การละทิ้งความฝัน หรือเป้าหมายของคุณ แต่มันเป็นการค้นหาวิธีใหม่ ด้วยการเปลี่ยนประสบการณ์ของคุณให้เป็นของขวัญแด่ผู้คนบนโลกใบนี้